โอ้มีแน่ครับตัวนี้ โอ้โห โอ้ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกับผมนะครับนาเคไทยแลนด์วิชชิ่งรัว วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาที่เป็นหมาย บ่อทรายเก่านะครับก็ไม่ได้มานานแล้วครับกับหมายนี้ ก็ กับ สภาพอากาศที่ ฝนก็จะตก ยังไงก็มาติดตามรับชมนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับกับหมายนี้ครับหมายบ่อทรายนะครับ ก็จะมา เทสคันด้วยครับเป็น คันของนาหนึ่งฮันเตอร์นะครับ คันก็จะเป็นคัน นิมิซิสพัทนะครับ จะมาเจิมด้วยครับว่าจะเจิมได้หรือเปล่าครับกับคันนี้ก็ประกบคู่มาด้วยกับรอกไดว่าทาทูล่า2021นะครับผม รอบ 6.3 ส่วนคันก็เป็นเวท 10-20 ครับ6ฟุต8ครับ ยังไงก็มาติดตามรับชมนะครับบรรยากาศการตกปลาช่อนครับผม ลุยครับ ครับผม โดนจนได้ครับ นี่ครับไซปลา ก็สัก2 ขีดได้ครับผม ก็ ตีไปบริเวณจุดนี้ครับใต้ต้นกกเลยครับผม ตีไปจุดนี้แค่ไม้เดียวนะครับลากผ่านมา ซัดเข้าให้เลยครับผม กบยางแจ็คโซครับ สีดำสีเซนครับผม สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ ดูครับผม กบใหญ่ครับ ใส่โลครับ ออกมากัดจนได้2 โลมีแน่ครับตัวนี้ โอ้โห สักครู่หนึ่งครับ ครับผม ก็โพฟรีอีกแล้วครับผม โพฟรีจนได้ ผมว่าน่าจะมี2 โลได้ครับตัวนี้ครับอย่างใหญ่เลยครับผม กัดเหมือนตัวเล็กกัดครับ งัดขึ้นมานี่หนักปึ๊กเลยครับผม กบยางแจ็คโซครับผมสีดำ4 เซนครับผม ลงคอไปเลยครับ ของใหญ่อีกแล้วครับผม เดี๋ยวจะมาลองชั่งดูครับผมว่าตัวนี้จะมีถึง2 กิโลไหมครับผม สักครู่หนึ่งครับผม นี่ครับผม โล 6ครับผม ใหญ่อีกแล้วครับผม สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ โอ้โหนวลใหญ่ๆของใหญ่แล้วครับผม สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซฝากติดตามผลงานของกบยางแจ็คโซไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับผม วันนี้ก็คงต้อง จบทริปเพียงแค่เท่านี้นะครับผมเพราะว่าสภาพอากาศฝนตกลงมาแล้วครับ ก็ออกมาสักวันนี้ก็ออกมาประมาณ บ่ายโมงครึ่งครับ ก็ ฝนไล่แล้วครับผมก็คงต้องจบทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผมก็สวัสดีครับ